เอาละตั้งแต่ episode นี้เป็นต้นไป เราจะมาลองทำการทดลอง ก็คือทุกครั้งที่จะเล่นเกมเนี่ย เราจะอัด อัดไปเลย คือไม่ต้องไปไม่ต้องมีมีความความคาดหวังว่าเราจะต้องแบบ เอ่อเอาไปลงอะไรอย่างเงี้ย อัดไปเรื่อยๆ แล้วก็ถึงเวลาอะไรยืดยืดแล้วก็ตัดออก ตอนมันตัดไม่ค่อยเป็นไง มันไม่เคยทำ นี่เราจะมาหา คือ อย่างอย่างอย่าง quest นี้ก็เหมือนกัน คือเราจะ ทำ quest กริมกริมฮอกอะไรมันชื่อกริมฮอกมั้งอะ แล้วก็ตอนไม่ได้อัดไงนึกว่ามันไม่ work มันไม่มีความสำคัญไง ปรากฏว่า เออมันถ้ามันรู้มันจะได้ขี่สัตว์ด้วย แล้วเราก็ทำเสร็จไปแล้วครึ่งหนึ่ง ตอนนี้เรากำลังจะมาตามหา อ่าไอ้กริมฮอกสามตัว เขาบอกว่ามันโดนบาลอสโจมตีชนแล้วก็กระเด็นไปคนละทิศคนละทาง เราก็ต้องไปจับ ไปจับเขากลับมาเนี่ย โดยการใช้ เดี๋ยวนะ เขาบอกว่าโดยการใช้แห แห เนี่ยต้องเปลี่ยนก่อน ต้องกด X เปลี่ยนให้มันเป็นรูปนี้ เราถึงจะใช้แหจับได้ ปรับ เรียบร้อย อัดไปเรื่อยพูดไปเรื่อยอ่ะ อย่างนั้นดีกว่า ลองดู ที่มันพลาดอะไรสำคัญสำคัญไปเยอะเหมือนกันเนี่ย ใจเย็นนี่ โอ้ เฮียตกใจ น่า ไม่ไม่ไม่เกี่ยวมั้ง โอ้มีคนตายหาไปแล้วเนี่ย ลงมาแล้วไปไหนนะ พยายามว่าเวลาเดินไปเนี่ยพยายามเก็บของใจเย็นๆไม่ต้องรีบ เนี่ยไหนๆเราเรามาแล้วเราก็เก็บไปเรื่อยๆ ถ้าฆ่าศัตรูไหวก็ฆ่าไปด้วยเลยก็ก็ก็ work นะ นี่มันอะไรวะเนี่ย เก็บปุ๊บมันจะมีข้างๆชื่อจะมีสีเหลืองขึ้นมา ไม่รู้คืออะไร แต่มันเป็นเอฟเฟกต์อย่างหนึ่งไม่รู้เอฟเฟกต์ดีหรือร้าย พืชน้ำในตัวนี้นี่เวลามันเปื้อนโคลนยิงยิงพืชน้ำเนี่ยมันจะ มันจะเอาโคลนออก มันจะแรงด้วยมั้ง เห็นในเห็นแมลงไอตัวนี้เนี่ยคือเรา เราใช้ไอ คลอที่อะไรนะ คัดคอง เออปีนได้ พืชนูเบอรี่นี่คือล้างสถานะ พอเป็นสีเหลืองเงี้ยอย่างเงี้ยจับได้โอเคเรียบร้อย พวกนี้ยังไม่รู้จริงๆเลยพวกนี้ยังไม่รู้เลยว่ามันทำอะไร คือคือแมวจูจูเราบอกว่า ไอ ไอตัวเนี้ยมันมันจะวิ่งหนี อ๋อมันมัน มันระวังตัวเลย มันระวังตัวเห็นในแมวเรามันเตือนไง ว่าให้ไปข้างหลังแล้วค่อยๆจับมันดีกว่า จับได้ป่าวะ บอกไปแล้ว มันจะหันมาปะวะ นี่แน่ โอเค งั้นเดี๋ยวเราก็ เนี่ยลงมาตรงนี้นะ เปิดแผนที่ดูก่อน นี่อยู่แถวๆนี้นะนี่ สามเหลี่ยมนี้ โอเค ลงไปเลย ไอ้จิ้งจกพวกเนี้ยจับได้หมดอ่ะ เดี๋ยวพอจับแล้วจะได้แต้ม แต้มรีเสิร์ชหกแต้ม เดี๋ยวก็ ขอบคุณมากเพื่อนเราทั้งสามตัวปลอดภัยได้เพราะคุณ ถ้าคุณต้องการความช่วยเหลือบอกเราได้เลยเรายินดีที่จะช่วย คุณใจดีจังเลย เอาไอ้นี่ไป เอ่ออันนี้เป็นโล่ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของมิตรภาพและเป็นหัวใจของโปรเทคเตอร์ หวังว่าเราจะได้เจอกันอีกนะนักรบผู้กล้าหาญและเพื่อน คุณ ชิลสปาย แมวเราบอกว่าเพื่อนกิมมอคิมของเราบอกว่าจะช่วยเราในการสำรวจด้วยล่ะ อ่านี่ไงพอมันสั่นละ เราก็กดวาง กดวางเสร็จ แล้วคุยกับหมูอีกรอบหนึ่งรอแป๊บนึงนะ ส่วนใหญ่มันจะสั่นอยู่แถวๆเนี้ยไอ้พวก ซุ้มๆอย่างเงี้ยเนี่ยได้ Earth Crystal เอ่อตรงนี้เขาขายแร่เนี่ย ไม่ได้ขายอ่ะเป็นซุ้มเกี่ยวกับแร่เนี่ยไอ้หมูก็จะขุดแร่มาได้เนี่ย Earth Crystal Silver Egg ให้ไข่ด้วย โอเคเอ้ยเมื่อกี้ยังไม่ได้ลูบหัวมันเลย ลูบหัวให้มันวันหลังให้มันมาใหม่
Oh, you're here.
เนี่ยไอ้ที่เวลาเราจับเราจับมดจับอะไรมาได้เราได้หก point หก point เนี่ยก็คือ point ตัวนี้สองร้อยเนี่ย แต่นี้ต้องการอ๋อเขาบอกว่าให้ set up set up camp ได้ เย่ไปเลย ต้องการใช้ Research Point แปดร้อย เรามีตั้ง หมื่นห้าพัน ต้องใช้ Rathian Scale สอง เรามีตั้งสามโอเค เรียบร้อยทำเสร็จเรียบร้อย รู้สึกว่าจะเปลี่ยน เปลี่ยนตรงนี้ ไม่ใช่ อ๋อรู้ละ จะเปลี่ยนของให้กับ แมวเราแมวเราชื่อพาริโก้ ต้องวิ่งเข้ามาที่ห้องห้องเราอยู่นี่นะ อ๋อนี่ไงมีเครื่องหมายตกใจพอดี ใน Wild Spy West เราพบเพื่อนชนเผ่าโปรเทคเตอร์จำได้ไหม พวกเขาสอนให้ฉันพูดกับเทสโตดอนเห็นได้ชัดว่าฉันเริ่มคล่องแล้วล่ะ ครั้งต่อไปฉันก็จะพยายามผูกมิตรกับฝูงเทสโตดอน หวังว่าคงไม่มีปัญหาอะไรเพราะฉันไม่อยากจะเจอพวกมันเอาหัวโขกฉันน่ะ โอ้มีตั้งสามอันแล้วนี่หว่า ได้อะไรมา Flashy Case Flashy Case แมวเราจะส่องแสงสว่างมาพอเราไปกด Active ปุ๊บแสงมันจะสว่างทำให้ศัตรูตาบอด โอ้ไม่ได้เปลี่ยนเลยเปลี่ยนไม่เป็นตอนนั้นนี่ไงชิลชิลสเปร์เนี่ย Shield Spear แมวเราจะยั่วยุให้ศัตรูที่กำลังกัดเราอยู่มาชนมัน เอ่อแล้วเราจะได้มีเวลาฟื้นตัว ขั้นต่อไป เราอยากจะลองใช้ดาบคู่ดูเพราะค้อนเราใช้มาพอสักพักแล้ว สำหรับดาบคู่นั้น เมื่ออยู่ในโหมด Demon Mode ยืนอยู่ตรงหน้าผาแล้วก็ dash ให้กระโดดลงมามันจะควงดาบกลางอากาศได้ เมื่ออยู่ในโหมด Demon ฟันฟันไปจนหลอดเกจดาบคู่เต็มสีแดงเต็มนั่นน่ะเข้าสู่โหมด Art Demon Heavenly Blade Dance บอกว่าแรงมากมันจะฟันไปตามแนวยาวของตัว monster เลย ดาบคู่นี่ เอ่อทิปมันงงๆนะยังไม่ค่อยเข้าใจมากแต่ว่าจะลอง combo ให้ดูก่อนแล้วกัน ดาบคู่นี่ก็คือ combo แรกก็คือ Y Y Y ก็ง่ายๆไม่มีอะไร โอเค อ่า combo ที่สอง Y Y แล้วก็ Y กับ B พร้อมกันต้องเข้าสู่โหมดเอ่อ Demon ก่อน Demon Mode ก่อนก็คือเข้าโหมดนี้ก่อน อ้าว อ่านี่ต้องเข้าสู่ Demon Mode ก่อนนะ เวลาเกิดเข้าสู่ Demon Mode เนี่ยเราจะเหนื่อยเร็วขึ้น อ่านี่ combo ที่สามก็คือ เอ้ยเดี๋ยวก่อนเด้ มันต้องกด แอล ที อ๋อเราไม่ได้เราเรายังไม่มีกระสุน combo ที่สามที่เป็น Y L T B เนี่ย เราต้องเก็บ อะไรก็ได้กระสุนอะไรก็ได้มาก่อนหนึ่งอัน เอ้ยเดี๋ยวก่อนเด้ มันมันไป นี่ประมาณนี้นี่ เนี่ยจะยิงกระยังยิงกระสุนออกไปนี่ โอเค นี่ก็คือ ดาบคู่ก็คือกด Demon ปึ๊บ ทำได้หมด แต่ว่าถ้าดาบโอเคประมาณนี้เดี๋ยวมันจะยาวไปพอก่อนดีกว่า เวทช็อต
มันบอกว่าถ้าเรากด
Y แล้วกดแอลที
Y ตีเสร็จปุ๊บเรากด แอล ที มันจะยิง slingshot แต่ถ้าสมมุติเราอยู่ในโหมด Demon Mode กด
Special Claw ขณะที่อยู่ ใน
B สามที แล้วกด แอล ที มันจะเป็นการใช้ cut claw ปีนขึ้นไปบนตัวศัตรู แล้วถ้าเกิดว่าเราโจมตีตอนที่ใช้ cut claw เนี่ยมันจะทำให้จุดอ่อนของศัตรูแตก แต่ว่าไม่ drop ไม่ drop กระสุน slingshot มันบอกงี้นะ
อ้าว ไม่ให้ไปเหรอไม่ให้วิ่ง อ๋อใครอ่ะ
Thanks.
ขอบคุณที่ให้ข้อมูลนะ ฉันละสายตาจากมดพวกนี้ไม่ได้เลย ฉันพยายามมองไปทางอื่นนะ แต่แบบ มันไม่ฟังคำสั่งฉันเลย โอ้ ก่อนอื่น แกรมกำลังทำงานวิจัยของเขาอยู่ ร่างกายเขาค่อนข้างอ่อนแอ ไม่แน่ใจว่าจะทนกับภูมิประเทศแบบนี้ได้หรือเปล่า ถ้าเจอเขาแล้วก็อยากให้คุณช่วยเขาทำงานวิจัยหน่อยอ่ะ ขอบคุณล่วงหน้าเลยละกัน วันนี้มาฆ่าจิลดาทอดัส เพราะว่าอยากจะให้ research มาถึงสาม
ทำอะไรวะ อ๋อรู้แล้วต้องกด Y Y ว่ะ กด Y Y สองที เอา อ้าว ตายซะแล้ว โอ้โหดาบคู่นี่แรงว่ะ โอเคไปก่อนดีคุณ ลองดูด้วยทำไมมันไม่ได้วะ
โอเค ตัดคลิปแค่นี้ก่อน หวัดดีครับ ขอบคุณที่รับชม